วันนี้นะฮะเทพลีลานะครับอยู่กันที่ค่ายมวยเพชรยินดีคิงดอม พอดีเพื่อนผมอะตอนเนี้ยเขาเป็นโปรโมเตอร์มวยดังแล้วก็เปิดค่ายมวยด้วยนะฮะชื่อโบ๊ทในวงการเขาเรียกกันว่าเสี่ยโบ๊ท
กติกาของเรากดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ
พอดีเห็นมัน
เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะฮะ
ไลฟ์อยู่ใน Facebook บ่อยๆแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่เคยรู้เรื่องมวยไทยเลยเลยสนใจขึ้นมา และนี่คือ
สวัสดีครับ
เสี่ยโบ๊ทเพชรยินดีคิงดอมสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณเติ๊ดครับสวัสดีครับ
โปรโมเตอร์มวยเนี่ยคือคนที่เอานักมวยจากค่ายต่างๆมาจัดแมตช์อะ
มันก็คือเหมือนกับเป็นคนจัดอีเวนต์อะโปรโมเตอร์มวยในประเทศไทยมีอยู่20กว่าคนประมาณนี้ไม่เกิน
น้อยนะน้อยไหม
น้อยมากน้อยมาก
สนามมวยหลักๆมันมีลุมพินีกับราชดำเนินซึ่งตอนแรกเราไม่รู้ว่ามันต่างกันยังไง
มีความศักดิ์สิทธิ์ความขลังพอๆกัน สนามมวยราชดำเนินจะเก่าแก่กว่าอายุ73ปีแล้ว นะครับแต่ลุมพินีเนี่ยประมาณสัก60กว่าปี
เวลาดูหนังอ่ะเหมือนแบบถ้าเกิดได้ไปต่อยเวทีราชดำเนินก็คือแบบเฮ้ยนี่คือนักมวยราชดำเนินนะครับ
ก็คือ ก็เหมือนกับคุณได้ไปเตะฟุตบอลในสนามโอลด์แทรฟฟอร์ดอย่างเงี้ย
แปลว่าไม่ว่าจะขึ้นราชดำเนินหรือลุมพินีเนี่ย
อ่าฮะ
มีคุณค่าเท่ากัน
มีคุณค่า
อันนี้เรื่องนี้ตกใจนะเรื่องนี้ไม่เคยรู้มาก่อนเลยนะการพนันนี่คือถูกกฎหมายนะครับถูกไหม
คือประเทศเราอ่ะมันมีอยู่แค่สองอย่างที่ถูกกฎหมายซึ่งเขาบอกออกใบอนุญาตการเล่นการพนันแบบถูกต้องตามแบบกฎหมายเลยจากกระทรวงมหาดไทยแต่ถ้าเกิดคุณเล่นข้างนอกสนามมวยสิอันนี้ผิด
เคยยังไง
มวยเนี่ยตลอดเวลา5ยกที่มวยต่อยคุณเล่นได้ตลอดเวลาแล้วแต่เรา
อย่างขั้นต่ำมีไหม10 บาทได้ไหม
ไม่มีได้ 20 บาท
วันนี้อยากพนัน10 บาทจังเลย
30บาทก็ได้
ซึ่งคนที่กำหนดก็คือสนามมวย
ก็คือคนในเวทีนั่นแหละ
คนในเวที
เขาก็จะ ราคาขยับเหมือน demand supply อ่ะ
อ๋อ
สมมุติว่าคุณ54 ปั๊บ
เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
คนแย่งกันต่อปุ๊บราคาขยับแพงขึ้นไป
ที่เราเห็นในสนามอ่ะที่เขายกมือเยอะๆนั่นคือเขาเล่นพนันกันอยู่อ่ะ
เขาชูมือกันอะไร โบกอะไรอย่างเงี้ยจริงๆนั้นคือสัญลักษณ์ในการเล่นมวยสมมติชูเงี้ยก็ต่อ54นะ
ชูให้ใครดู
ให้คนที่เล่นในเวทีไงสมมุติว่า
อ๋อนี่คือเจ้าหน้าที่
ไม่คนที่เล่นทั่วไปเลย
ทุกคนเป็นโต๊ะได้เหรอ
จับกันเองคนในเวที 3,000 คนอ่ะคุณสามารถจิ้มเล่นใครก็ได้ในเวที
เจ๋งเจ๋งมาถึงค่ายมวยแล้ว ต้องซ้อมเลยครับนี่คือเทรนเนอร์ที่จะมาสอนเราชกมวยนะครับ
ผมบุญบุฟ้าววัฒนานนท์ครับ
พวกผมอยากจะแบบเป็นนิดๆหน่อยๆนะครับ
จัดการให้ครับ
นี่
เริ่มจากการ์ดมวยตั้งการ์ด เดี๋ยวจะขึ้นมานี้
เดี๋ยวจะขึ้นไหวไหม
แล้วก็นี่หน้า
หน้าไปก่อน
ได้หมัด1 2 9เหมือนกันทุกอย่างจะ9
ครับ ครับ
เพื่อให้มันถึง
เวลาเราชกทุกครั้งเราจะก้าว
ครับถ้าไม่ก้าวเขาก็ลบ
ได้
แข็งแรงร่างกายแข็งแรงออดแอดเลย
ไหนดูตัวนี้ดิ ไหนดูอีกทีโชว์ดิเหมือนชีวิตเราไม่เคยออกกำลังกาย
ต่อยมือผมมือซ้ายหมัดซ้ายมือขวาหมัดขวา
โอ้มือจะหักแล้วนะ
มือเขาอ่ะ
มือผมสิ
ต่อยป้าบ
ไง
ต่อไปเตะก้าวซ้าย ยกแล้วบีบมือขวาเหวี่ยงลงข้างล่างมือซ้ายบล็อกหน้าตัวเอง
อ๋อมือซ้ายบล็อกหน้าตัวเองด้วย
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋ออย่างงี้
ที่เตะ ปัง เบา โดนกันเนี่ยก้าวซ้ายเตะขวาเอ้า ปังอุ้ย เป้าดิ มีเป้าเลยเนี่ย ไม่ปัง เอ้าอัพอัพ
ติ๊กชอบเล่าให้ฟังว่าแบบไปต่อยคนนั้นคนนี้อ่ะวันนี้ก็รู้ความจริงละเฮ้ยเงี้ย เฮ้ยเฮ้ยเงี้ยคือแบบเรื่องที่มันเคยเล่ามาน่าจะโดนเขากระทืบมากกว่าไปกระทืบเขาอะ
แทงเข่าขวา ก้าวซ้ายยกเข่าขวา มันจะอยู่ลักษณะนี้ปึ้ง
โอ้นี่ตีนะเนี่ย เสียงดังๆเลย
ต่อไปศอกก้าวแล้วหัก ซ้าย โอ้ย แม่น
อีกที
คนนี้ว่า ปั๊บดีปังนั่นแหละโอ้ศอกสวยปั๊บดีอย่ายกขาอย่ายกขา
มา
ซ้อมเสร็จเราก็ต้องชกกับแชมป์เลยครับ
ให้เลือกคู่ชก
ผมเลือกพี่คนนี้
โอเคโอเคเลือกคนนี้อ่ะมา
ทำไมอ่ะ
ก็เขาพันมือให้ผมไง
น่ารักเนี่ยเขามือผมไง
ยกหนึ่งคือ
3 นาที
3 นาที
ต่อยห้ามหยุดหยุดเมื่อไหร่แพ้ โอเคป่ะโอเคป่ะต่อยเรื่อยๆต่อยเรื่อยๆต่อยเรื่อยชีวิตเรามีแรงไหนเราใส่เท่านั้นเลย
โอ้ย
เหมือนดูถูกกันสุดชีวิต3 นาทีจับเวลานะนักมวยฝ่ายแดงบางพลีน้อยสอจิตพัฒนา นักมวยฝ่ายน้ำเงินครับ ติ๊กน้อยสิทธิ์วัดดาว โอเค เอามา ขอยังเริ่มเอาต่อย ต่อยเลยต่อยอย่าหยุด คู่ที่สองมานี่ครับผมฝ่ายแดงเพชรมรกตน้ำเงิน เอาดิเอาดิเออต่อยไปต่อยท้องไปต่อยท้องเออต่อยไปต่อยไปต่อยไป เอาไปแล้ว1 นาที ไปไปไปยังไม่หยุดยังไม่ครบ3 นาทีเลย เร็วไปไปอย่าหยุดเอออย่าหยุดไปไปไป
ไอ้ติ๊ดเนี่ยนะขึ้นไปชกอ่ะ ชกตอนแรกก็โอเคอยู่นะชกไปชกมาแล้วแบบ มันกรี๊ดอ่ะ
ต่อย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 เออต่อยไป
เรียกว่ารู้จักกับคำว่าใกล้ตาย <laughs> โหเหนื่อยแบบเหนื่อยแบบจะตายอ่ะ มันมึนไปหมดอ่ะเพราะว่าผมเหมือนผมหายใจไม่ค่อยทันไง
โอ้เอาให้แรงต่อยให้น็อกเลยเอาให้น็อกเอาให้น็อกเร็วเร็วให้น็อกเร็ว เร็ว10 วิ10 วิ10 วิเร็ว10 วิ10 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 วิ3 วิ3 วิเร็ว
2
เร็ว
1
โอเค ดูมือเลย เราชนะเราชนะด้วย
ชนะเหรอ
ชนะชนะ
ชนะเหรอเนี่ย
ชนะ ชนะเร็วเร็วคนแพ้อยู่นู่น คนแพ้
เป็นไงน้อง
เราชนะ
เป็นไง
เราชนะ เราชนะ มีคนแพ้อยู่นู่น หยุดอย่าหยุด
เอกแล้วเนี่ยเอก
ลากมา ลากมาลากมาไปอย่าหยุดอย่าหยุด
อย่าเจ็บตัว อย่าเจ็บตัว
อย่าหยุด เร็ว เร็วซัดดิ
แต่เห็นพี่เขาก็บอกนะว่าผมก็ได้อยู่ ฝีมือก็พอใช้ได้อยู่
เป็นไง
ไปคุยกับพี่เติ๊ด
พอผมลงจากเวทีปุ๊บเขาก็บอกว่าติ๊ดเนี่ยขึ้นมาต่อยท้องเลยได้เลยเต็มแรง
มีแล้วอะไร ต่อยเท่านั้นเลย โอเคป่ะ
อย่าให้เสียชื่อ
สุดชีวิตเลยนะ
เฮ้ยติ๊ดผู้หญิงเขาให้รอข้างล่างเฮ้ยติ๊ดผู้หญิงเขาให้รอข้างล่าง
ผู้ชาย
มีเรื่องที่เราไม่รู้อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องผู้หญิงเราเคยได้ยินบ้างแหละที่ว่าผู้หญิงเขาห้ามขึ้นไปบนเวทีมวยอ่ะแต่เราเพิ่งรู้ว่าไม่ใช่แค่ห้ามขึ้นนะคือห้ามแบบ
แตะก็ไม่ได้
จับเนี่ยไม่ได้
จับไม่ได้คือฝรั่งบางคนไม่รู้เดินขึ้นไปปุ๊บเหยียบเลย
ขอขึ้นเวทีเลย
โอกาสที่วิ่งกันแบบคือแบบนึกว่าแบบมีใครตายอ่ะแต่จริงๆไม่ใช่แต่เคยมีเหตุการณ์นะฝรั่งเขาไม่รู้เขาขึ้นไปบนเวทีเชื่อไหมมวยแตกทุกคู่เลยมันจะเป็นไปได้ไงมวย10คู่แตกทุกคู่
เขาจับแล้วทำไง อย่างเงี้ย ที่ซ้อม
อ่ะ
ขึ้นได้
คือผู้หญิงขึ้นได้ก็ต้องมีธรรมเนียมนิดนึงปกติผู้ชายขึ้นก็จะข้ามก็ได้จะลอดตรงไหนก็ได้อะไรยังไงก็ได้แต่ว่าผู้หญิงเนี่ยอยากจะลองขึ้นไปซ้อมบนเวทีเราก็ยินดีให้ขึ้นไปซ้อมแต่ว่าลอดข้างล่างนิดนึง
รอข้างล่างอย่างเดียว
ใช่ มาอาทิตย์ใส่เลย
ได้
มา
ได้แล้วด้วยกู นิ่ง <laughs> ยืนนิ่งนี่
ไม่เป็นไรนะ
ไม่เป็นไรเอาเลย
ไม่มันกลัว แข็งแข็งมาก
อีกครั้งหนึ่งนะพี่
ผมโคตรเสียเชิงเลย เฮ้ยแข็งแข็งมากโบ๊ทบอกว่าเมื่อปีที่แล้วมันมีเด็กขึ้นเวทีแล้วเด็กเหมือนอายุ12อะไรเงี้ยแล้วชก แล้วตายแบบจากการชกมวย ก่อนหน้านี้มีกฎหมายมาว่าไม่ให้เด็กเกินอายุเท่าไหร่นะ
12
12ชกมวย
อ่าฮะ
มันเกิดอะไรขึ้น
สมัยเนี้ยคลิปมันออกมาเยอะเขาก็ไลฟ์กันแบบเป็นเรื่องปกติใครจะไลฟ์ก็ไลฟ์ได้
อืม
แล้วไปไลฟ์เด็กชกกัน
อ๋อเขาเป็นคนดู
เขาก็ไปไลฟ์เสร็จปุ๊บคนที่เขาเห็นเขารู้สึกว่าโอ้โหทำไมทารุณเด็กแบบนี้หลังจากนั้นก็เลยมีการคิดที่จะทำร่างกฎหมายนี้ออกมาและพอจังหวะพอดีเข้าทางเขาเป๊ะเลยก็คือนักมวยเด็กไปชกกันแล้วตาย
อืม อืม
เสร็จปุ๊บก็เลยมีคนคิดว่าเฮ้ยอันตรายแล้วกีฬามวยไทยคือกีฬาที่เด็กไม่ควรเข้าไปยุ่งเกี่ยวเลยแต่ว่าคุณลืมคิดไปไงประเทศนี้ประชากรส่วนใหญ่คือคนรากหญ้าที่เขาไม่รู้จะทำอาชีพอะไรแล้วพูดเรื่องนี้แล้วเดี๋ยวมันดราม่า
ดราม่าเลยดราม่าเลย
<laughs> พูดเรื่องมันดราม่าจริงๆนะคือเรื่องนี้ผมบอกเลยว่าคนที่เขียนร่างกฎหมายเนี่ยคุณมีปัญญาที่จะไปเลี้ยงเด็กเหล่านี้หรือเปล่าล่ะเด็กบางคนไม่มีทางเลือกพ่อแม่บางคนสนับสนุนลูกไม่รู้จะให้ลูกไปทำอะไรอ่ะไปเตะฟุตบอลอย่างน้อยๆสตาร์ทคู่นึงก็เท่าไหร่แล้วแต่มวยมันไม่ต้องใช้อะไรไม่ต้องมีต้นทุนในชีวิตแค่2กำปั้นกับ2ขาก็ชกมวยได้แล้ว
อืม โคตรเท่เลยวะ
จริงป่ะ
อีกอย่างหนึ่งคือมวยไทยเขาบอกถ้าเราจะเก่งได้เราต้องเริ่มตั้งแต่อายุ8-9 ขวบ
นั่นคือการสร้างกระดูก
ถูกป่ะ อืม
ปัจจุบันเนี้ยอย่าว่าแต่ในประเทศนี้เลยญี่ปุ่นน่ะโอ้โหเรื่องสิทธิมนุษยชนเขาระดับโลกนะเขายังให้เด็ก8ขวบ9ขวบชกมวยเลยปัจจุบันเนี้ยประเทศเราเนี่ยเราเริ่มที่จะสู้เขาไม่ได้แล้วผมหมายถึงว่าน้ำหนักเยอะๆนะแต่น้ำหนักน้อยๆโอเคยังโอเคอยู่เบอร์หนึ่งของโลกจะเป็นคนต่างชาติแล้วนะปัจจุบันนี้ไม่ใช่คนไทยแล้ว
อืม จริงป่ะ
ขนาดเริ่มมาตั้งแต่เด็กยังจะสู้เขาไม่ได้เลย
สรีระด้วยตามธรรมชาติแข็งแรงกว่าแล้วเขาดันเริ่มตั้งแต่เด็กด้วย
ใช่และปัจจุบันนี้เขาเริ่มตั้งแต่8-9 ขวบแล้วด้วยอีกหน่อยก็คิดดูสิภาพคนไทยอ่ะขึ้นไปต่อยบนเวทีโดนฝรั่งไล่ยำอย่างเงี้ยอายไหมล่ะ มวยไทยนะเฮ้ย
นี่ขนาดเราไม่ดูอ่ะเรายังรู้สึกเลยว่ามันต้องเขินนิดนึงอ่ะ
<laughs> มวยไทยนะเฮ้ยคนไทยนะเฮ้ย
คือเขาพูดว่ามวยไทยมวยไทยอ่ะคนไทยโดนยำอย่างเงี้ย
ใช่และอีกหน่อยถ้าเกิดกฎหมายนี้ออกมาห้ามเด็กอายุต่ำกว่า12 ปีชกมวยเอามวยไทยไปเลยครับญี่ปุ่นฝรั่งเศสยกให้เขาไปเลยเพราะคนที่ออกกฎหมายเขาไม่ได้คนมวยไง
อืม
แล้วเขาไม่ถามคนมวยด้วยนะ
สนามมวยเนี่ย หลายคนไม่เคยเข้าไปไม่ว่าจะหนังหรืออะไรหนังแต่ก่อนก็มีที่ว่าเฮ้ยคนแม่งยิงกันอ่ะเฮ้ยมันดูแบบนักเลงอยู่กันหรือเปล่ามันเป็นยังไง
มันก็จริงนะเมื่อก่อนแต่ถามว่าคนเหล่านั้นน่ะตอนนี้ไปไหนหมดแล้วตายหมดแล้ว
เสือสิงห์ก็ ตายหมดแล้ว
ก็ยิงกันแทบทุกวันมันก็ไม่เหลือกันอยู่แล้วผมว่าส่วนใหญ่ตอนนี้คนพัฒนาการของความคิดมันดีขึ้นกว่าคนเมื่อก่อนเลย
อืมอืมอ่า
คนสมัยปัจจุบันเนี่ย ผมว่าเขาเปลี่ยนมุมมองแล้วล่ะว่าเข้าไปดูมวยเขาก็แค่อยากจะไปเสพความสุขบางคนอะอยากเล่นมวยก็เข้าไปเล่นมวยบางคนคนชอบคนนี้มากเลยเป็นไอดอลขวัญใจคุณก็เข้าไปเชียร์เขาก็แค่นั้นเองมันก็เหมือนสนามกีฬาสนามหนึ่ง
แต่ว่าที่จะบอกก็คือมันไม่มีแล้วการต่อยตีการอะไร
ใช่ไม่มีแล้วครับไม่มีแล้วคือจริงๆถามว่าวงการมวยณปัจจุบันเป็นยังไงมันก็จำนวนคนดูในสนามมวยมันก็ลดลงลดลงทุกปีนะครับเพราะว่ามีมวยแทบจะทุกวันอยู่แล้วที่ออกทางทีวีคนเลยไม่จำเป็นที่ต้องเข้ามาในสนามมวยแล้วเมื่อก่อนเนี่ยในเวทีก็ รายการธรรมดาทั่วไปก็ 3,000 คน ตัวนี้ก็เหลือประมาณ 1,600 1,700 1,500 อะไรเงี้ยก็คือเกือบ 50% เวลามวยทีวีช่อง 7ต่อยครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยเขาก็จะไปรวมตัวกันในหมู่บ้านเขาอะ400-500 คนดูทีวีหนึ่งเครื่องเรตติ้งมันเลยแบบไม่ได้ทะลุเหมือนดูละครเหมือนดูอะไรแต่ถามว่าจริงๆแล้วคนที่ดูมวยจริงๆณวันนี้ตามต่างจังหวัดเยอะมาก แต่ว่าไม่มีโอกาสเข้าสนามมวยเท่านั้นเอง
เรียบร้อยไปแล้วนะครับกับศึกเพชรยินดีกับเทพลีลานะฮะ ซึ่งเทพลีลาก็ถล่มเพชรยินดี
ราบคาบ
ราบคาบเละเป็นขี้
<laughs> คือจริงๆที่เป็นค่ายมวยที่เป็นมาตรฐานนะครับคือคนจะทั่วไปอาจจะกลัวที่อาจจะเข้ามาซ้อมมวยที่เพชรยินดีเพราะว่ามีนักมวยอาชีพเยอะอะไรเงี้ยแต่จริงๆเราแบ่งช่วงเวลาชัดเจนนะครับช่วงเวลามวยอาชีพก็ส่วนมวยอาชีพช่วงเวลาของนักเรียนทั่วไปก็ส่วนนักเรียนทั่วไปและ
มีสาวๆที่สวยไหมฮะ
มีผู้หญิงทั้งนั้นเลยผู้หญิงเยอะมากผู้หญิงตอนช่วงเย็นๆนะ
จริงวะ คราวหน้าขอขึ้นมาต่อยผู้หญิงได้ไหม
แต่ผู้หญิงเหรอโหดมากเลย แต่ผู้หญิงโอ้ใจเราทำด้วยอะไรเนี่ยสุดยอดเลยโอ้ใจเราได้
ยอด ลองต่อยผู้ชายแล้ว
แต่ผู้หญิง
ต่อยผู้หญิงดีกว่า
เยี่ยมมากโอ้ใจเราได้ใจได้นะครับก็เรียนเชิญนะครับเรียนเชิญใครที่อยู่แถวนี้หรือว่าใกล้ๆเคียงนะครับซอยจรัญสนิทวงศ์34นะครับเพชรยินดีคิงดอมนะครับเข้ามาได้เลยครับผมอยู่ทุกวันครับ
สำหรับวันนี้พวกเราเทพลีลาและเพชรยินดีคิงดอมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เทพลีลา เทพลีลา